สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เราก็ออกมานั่งตกหลิวอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะสามสิบหกเช่นเคยครับผมตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งสายเมนก็ สองจุดห้า ครับสายหน้า หนึ่งจุดห้า ครับ เอ็น ทู Tone ตาคิงคองครับตะขอเบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับเป็นเบ็ดซิ่งไร้เงี้ยงครับผมเหยื่อก็สุมหัวตัวเดิมผสมกับขนมปังปั่นฮะแล้วก็มีเกี่ยวชิ้นขนมปังเหมือนเดิม ไปลุยกันเลย ไปลุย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  ขอสักตัวดิเหมือนเขาสิโทฟี่เนี่ยมันเป็นยังไง ขอดูหน้าตาโทฟี่สิ
นั่งตกอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ
นี่นะ
ไอ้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 ยายายา
ติดน้ำอยู่นี่นะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขึ้นเลยดิ อะไรคะ
รอให้มันขึ้นมาเองอย่าไปงัดมากเดี๋ยวปลายคันไปก่อน
อุ้ยอุ้ยดึงอ่ะ
ไปถ้ามันไม่ไหวก็ค่อยปล่อยคันลงไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มัน safe ดัน
ใช่ปะ
ใช่ยี่สกหางแดงๆ โอ้โหแต่พี่สุกไม่น่าวิ่งแบบนี้นะน่าจะเป็นนวลจันทร์ไหม
ไม่รู้
เออ
โอ้
ตั้งไว้เออตั้งคันไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็ขึ้น พี่สุก
ฮะ
พี่สุก ว่านวลจันทร์อีกอะ นวลจันทร์ไม่ใช่พี่สุก
โอ้ยไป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 
อย่างนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวฮะ
อ๋อเหรอ
เออตั้งคันเฉยๆเดี๋ยวให้มันลอยขึ้นมาเอง ตั้งเออตั้งไว้แค่นั้นแหละตั้งอย่างนั้นแหละยกแขนขึ้น เดี๋ยวพอปลาหมดแรงเขาจะลอยตัวขึ้นมาเอง งั้น อืมเห็นไหม ใหญ่อีกแล้ว ใหญ่อีกแล้ว
โคตรจะเหนื่อยอ่ะ
อะไรวะ เรายังไม่ได้ตกเลยมาแล้วครับโทฟี่ของทริปนี้อีกแล้ว เออเราทำไมไม่เจอมั่ง <laughs> มีแต่คนข้างๆเจอครับนี่ฮะไซส์นี้เลย ไซส์สวยครับตัวนี้ นวลจันทร์อีกเช่นเคยครับ มาสองรอบเจอสองรอบเลย สำหรับนวลจันทร์ไซส์นี้ของหมายนี้ครับ สวยครับ ครับปลาตัวแรกของเรามาละ อืม อืม
หันมาแล้ว
อืม เนี่ยตัวปลาเพียม
อุ้ยหลุด หลุดปะ
อืม ใช่อ่ะเหมือนกันมันแบบกึกกึกแล้วก็เงียบ แล้วก็วืดกึกแล้วก็เงียบใช่ไหม อ่ะไหลลง ไหลลงครับ
ยาย
ไหลลง
ยาย
กำมังยักษ์ ตัวนี้เป็นกำมังใหญ่ครับ เออ นี่ครับเป็นปลากำมังไซส์สวยตัวนี้ ไซส์ดี โอ้โหกว่าจะมาสักตัวหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วฮะ ก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ครับวันนี้ มีปลามาไม่กี่ตัวครับ ก็เป็นของคนข้างๆซะส่วนใหญ่ครับ ส่วนตัวผมเองก็ได้มาก็มังหนึ่งตัวตะเพียนหนึ่งตัวครับผมน่าจะประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นของคนข้างๆครับ หลายตัวอยู่พอสมควรแล้วก็มีโทรฟี่มาหนึ่งตัว นะครับ เดี๋ยว มาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับ ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนฮะ นี่ครับ นี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับผม ก็มี โทรฟี่มาหนึ่งตัว ที่เหลือก็ตัวกระปิ๊กกระปิ๊ก
จมลงไปในนั้นแล้วไม่
นู่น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 ฟองไว้นู่นละนู่นนู่นไปนู่นละนู่นเห็นฟองไหม ครับผมโดยรวมวันนี้ก็ไม่มีไม่มีช็อตวัดปลาให้นานาได้ดูเลยครับ คือมีช็อตที่ได้วัดปลาแค่ตัวเดียวเองครับผมก็เป็นปลากระมัง ส่วนปลารวมก็ได้เท่าที่เท่าที่ให้นานาได้ดูฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำกับข้าวให้นานาได้รับชมกันดีกว่าครับ เพราะว่า คลิปมันอาจจะสั้นไป เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันดีกว่าครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรให้นานาได้รับชมกันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ
Two thousand years later.
โอเคครับผม วันนี้เราก็จะทำเป็นเมนูแกงส้มครับ เอาปลาตะเพียนที่เราได้จากทริปก่อนนู้นมาครับผมเพราะว่าทริปนี้มันปลามันตัวเล็กไปมัน มันเต็มที่ก็เต็มที่ก็คงได้แค่ทอดก็เลย เอาปลาตะเพียนที่ได้มาก่อนนู้นนะครับ เอามาทำเป็นแกงส้มใต้ครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันครับ ครับวัตถุดิบหลักของเราเลยก็จะเป็นปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนที่เราได้มางวดก่อน ก็บั้งทีๆแบบนี้ เหลืออยู่ตัวเดียวพอดี <laughs> บั้งทีๆแบบนี้ครับ พริกแกง ไม่ได้ตำเองนะครับพริกแกงตัวนี้ซื้อมา น้ำมะขามเปียก แล้วก็อันนี้เป็นบวบครับผมปกติเขาจะใช้ ยอดมะพร้าวอ่อน หรือว่าหน่อไม้แต่เราไม่หาไม่ได้ครับ เรามีแต่บวบ ที่อยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามา ปอกแล้วหั่น <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยฮะ ครับเริ่มจากเราต้มน้ำ ก่อนครับเราก็ใส่พริกแกงลงไป เยอะไปหรือเปล่าพริกแกงเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป เสร็จแล้วรอน้ำเดือดครับ โอเคครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้ว เราก็จะปรุงรสกันก่อน น้ำตาล ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน เกลือ นิดหน่อยประมาณสัก ครึ่งช้อน แล้วก็ ลองชิมดูก่อนครับ ว่าได้หรือเปล่า อืม ได้ละ อร่อย เสร็จแล้วเราจะใส่ บวบก่อนครับ เพราะว่า ปลา เราหั่นบ้างถี่เต็มที่ละ คือเราไม่ต้องใส่นานเลย ปลาใส่ลงไปแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ก็เลยต้องใส่ทีหลัง เดี๋ยวเราใส่บวบลงไปก่อนเลย พอบวบสุกเราก็ใส่ปลา โอเคครับ พอ บวบสุกเราก็ใส่ปลาลงไปเลย ปลาลงแป๊บเดียวก็สุกละ เพราะว่าเราบั้งถี่มาก ทำให้มันสุกง่ายมากขึ้น แล้วก็ป้องกันก้างด้วย ปลาสุกแล้วครับ น้ำก็เดือด <coughs> เดี๋ยวรอเดือดจัดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ตัก เสิร์ฟได้เลยครับผม
ผู้ที่ออกแบบงานก่อสร้าง วิศวกร ไม่ใช่ฮะออกแบบพี่ วิศวะไม่ใช่ฮะ เสียวซ่างวาบหวิว เสียวซ่างวาบหวิว ข้ามได้ฮะ ข้าม โจทย์หรือปัญหาที่ตั้งขึ้นเพื่อวัดความรู้ ข้าม เรื่องขัดแย้งต้องเถียงกับคู่กรณี ข้อข้องใจข้อขัดใจ ใช่ฮะ เอ่อ ข้ามได้ครับ ข้ามค่ะ
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ นานๆท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ